ทั้งในเรื่องของการบริหารบริการวิชาการแล้วก็นักศึกษาอ๋อ ลืมคุณภาพชีวิตเนาะเมื่อกี้ที่เราเห็นเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับ เครื่องมือที่เขาใช้ก็จะมีเรื่องของคลังความรู้ มีเรื่องชุมชนนักปฏิบัติหรือ COP หรือ COPS เนี่ยนะครับ มีตัวอย่างการปฏิบัติที่ดี Good Practice นะครับ สร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขึ้นมาจริงอันนี้ซ้ำกันนะครับ อันนี้ในเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยหลายที่ก็สร้างทีมขึ้นมาดำเนินการเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ เป็น KM ทีมของเขานะครับ แล้วก็สร้างบรรยากาศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แพลตฟอร์มนี้จะอยู่กับเครื่องมือมากกว่านะครับ ก็ทำให้อยู่ ในเนื้องานคือไม่รู้สึกว่า KM เป็นงานใหม่ คือทำไปแล้วก็หาวิธีการทำไงให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างการทำงานไปด้วยนะครับ แล้วก็นำ KM เนี่ยไปเชื่อมโยงกับงานอื่นๆ ทั้งเรื่องของการพัฒนาบุคลากร การสร้าง แบรนด์ของตัวเองขึ้นมา มีประเด็นไหนไหมครับที่สามารถเพิ่มเติมกันได้ คือผมมองว่าที่อยากให้ช่วยกันสรุปเนี่ย บางอันเราสามารถดึงมาใช้ของเราได้นะครับ ว่าเราจะเริ่มยังไงก่อน จะทำยังไง จะคิดยังไงนะครับ
ถามอาจารย์นะคะว่าจาก
ครับสวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยที่นำเสนอค่ะ
ครับ
ที่เห็นไหนมันเหมาะกับองค์กรของเราและอะไรที่โดดเด่น
ครับ ผมไม่กล้าฟันธงอย่างนั้นครับเรียนอย่างนี้ครับว่าพวกเราคงต้องนั่งช่วยกันคิดว่าอะไรที่เหมาะนะครับ คือถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่ามันใช้ได้ทุกอันแหละ แต่ว่าเราสบายใจจะใช้อันไหนเราถนัดอันไหนมากกว่ากัน คือยกตัวอย่างเช่นเอามีอีกอันนึงที่ผมเห็นอย่างบล็อกเนี่ยนะครับ เกิดวันนี้คณะเราบอกว่าอ้าวทุกคนเขียนบล็อกก่อนกลับบ้าน สมมุติฟันธงนี้นะครับ ผมว่าหลายๆคนคงไม่สบายใจที่จะนั่งเขียนบล็อกก่อนกลับบ้านอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับ แต่ถามว่าอยากให้เกิดไหมอยากให้เกิดเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราสามารถบันทึกแล้วก็ค้นหากลับมาได้ง่ายที่สุดนะวันนี้ นะครับ ตัวมันอ๋อมันจางมากเลยใช่ไหมครับ จะเติมตรงไหนไหมครับ จะได้เซฟอันนี้เก็บไว้นะครับ แต่คำถามก็คือว่าผมที่เมื่อกี้พี่วุฒิถามเนี่ยผมมองว่าเริ่มจากบางส่วนเนี่ยครับน่าจะดีกว่ากระจายทำทุกอย่างเลยให้เป็น pilot project สักชิ้นหรือ2ชิ้นก่อน แล้วทีมเองก็จะได้เรียนรู้องค์กรก็จะได้เรียนรู้ค่อยๆปรับตัวไปครับ ค่อยๆปรับตัวไม่งั้นจะสำลักมันจะเยอะเกิน <laughs> มันเข้ากันมาหลายอย่างเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวบริหารความเสี่ยงก็จะเข้ามาเดี๋ยว ประกันคุณภาพที่จะเป็น TQA ปีนี้จะเปลี่ยนเป็นใช้ TQA จากที่เราใช้ Mini TQA
มันจะเข้าไปอยู่ในประกันคุณภาพ
ครับมันจะเริ่มมาครับมันจะเริ่มมา ครับครับพี่ใหญ่ครับ
ถามดังๆแต่อยู่ในห้องก่อนนะ
ได้ครับ
มีความรู้สึกว่า มหาลัยเราเริ่มอะไรช้ากว่าที่อื่นเขาแล้วขณะเดียวกันเราก็บอกว่าเราคนอื่นเขาก็มาดูงานแล้วว่าเราเก่งเราดีอะไรเงี้ยแต่
ครับ ครับ
ในทางปฏิบัติจริงๆเรามีความรู้สึกว่าที่รู้มาเนี่ยที่อาจารย์เล่าเนี่ยเราเริ่มทุกอย่างช้ากว่าคนอื่นเขาเราเหมือนกับบังอาจเหิมเกริมไปหรือเปล่าที่เขามาดูงานแล้วเราบอกว่าเราดีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์รู้สึกยังไง
ผมตกใจไปรอบนึงแล้วครับเพราะว่าตอนได้รับคำสั่งให้เป็น KMT ใหม่ๆเนี่ยก็มีจดหมายแทงจากอาจารย์บัณฑิตว่าให้ช่วยเตรียมสไลด์อาจารย์จะบรรยายเรื่อง KM ของมอเรา ผมก็โทรศัพท์กลับไปถามอาจารย์ให้ผมเตรียมสไลด์อะไรครับมอเราไม่มีเลยคือต้องเรียนพี่ใหญ่อย่างนี้ว่าถามว่าช้าไหมผมว่าช้าในการที่จับมันมาเป็นชิ้นเป็นอันเฉพาะ KM นะครับผมโฟกัสตรงนี้ว่าเฉพาะที่จับมาเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันช้าแต่ว่ามันมีอยู่ในวิถีชีวิตของมจธ.ที่เอาคนมานั่งคุยกันเอามานั่งทำงานด้วยกันตรงนี้มันมีอยู่แต่เราไม่ได้จับมาว่าไม่ได้มีใครไปชี้ว่าเนี่ยแหละมันคือ KM แล้วรวมถึงว่ามันไม่มีใครสร้าง พยายามสร้างเครื่องมืออันนี้เริ่มช้าจริงนะครับเรื่องเครื่องมือที่จะเก็บตัว knowledge ตัวนี้หรือทำให้มันเป็นระบบระเบียบในการค้นหาเนี่ยตัวนี้มันช้าจริงๆไม่มีจริงๆบางอาจเหิมเกริมไหม ก็พอสมควรครับพอสมควร
พอมองว่าไอ้วิสัยทัศน์ของเราอ่ะเป็นองค์กรมุ่งมั่นเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งสู่เป็นอะไรแล้วก็มุ่งสร้างไอ้เนี่ยมันตั้งแต่ปี4อะไรจำไม่ได้ก่อนขอนแก่นนี่ขอนแก่น48ใช่ไหมของเราประมาณ41
ครับ ใช่ครับ
42อะไรเงี้ยแล้วทำไมเราไอ้ที่จะบอกว่า
ครับ
KM เนี่ยมันเป็นเล็กๆอยู่ภายใต้ LO ใช่ป่ะ
ครับ
นั่นแล้วทำไมก็อย่างเนี้ยพี่ว่ามันรู้กันมาตั้งนานแล้วเหมือนคุยกันเฉพาะกลุ่มอ่ะแล้วคนตั้งประมาณ 1,200 คนในมหาลัยเนี่ยมันเป็นแค่กลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นที่รู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญคนอื่นก็รู้ก็แค่นั้นแหละเพราะว่าเหมือนไม่ใช่หน้าที่หรือไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอกมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเข้าไปทำแล้วมันมีอะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะแล้ว
ครับ ครับ
คนก็ยังพยายามที่จะไม่อยากรู้หรอกรู้แล้วมันปวดหัวอย่างเงี้ย คือทำยังไงถึงจะให้คนบางมด แล้วมีอย่างที่จะบอกมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรให้เขารับรู้แล้วก็เข้ามาให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเสี่ยงไอ้ TQA หรืออะไรอย่างเงี้ยทำยังไงอาจารย์
ครับ คือโอ้พี่ใหญ่ถามคำถามยากครับคือจะต้องเรียนว่า เป็นคิดเรื่องนี้อยู่พยายามถ้าจริงๆเดี๋ยวจะได้บอกว่าตรงกลางทำอะไรไปแล้วบ้างก็พยายามเห็นว่าพวกเราพยายามสร้างบรรยากาศก่อนบรรยากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ต้องยอมรับพี่ใหญ่ว่าอย่างบางหน่วยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเริ่มพร้อมกันกับพวกเราเนี่ยแต่เขาคิดเร็วแล้วเขาต้องทำเร็วยกตัวอย่างเช่นนะครับสรบคือสรบสำนักงานพัฒนาฝึกอบรมโรงงานต้นแบบที่บางขุนเทียนเนี่ยเนื่องจาก หน่วยงานเขาเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ต้อง ทำงานแข่งกับภาคธุรกิจคือเอาตรงๆคือต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะคิดอะไรเร็วแล้วทำอะไรเร็วแล้วเขาเน้นคำคำหนึ่งที่ใช้กับ KM เขาคือ quick learn quick learn นะครับซึ่งตอนนี้เขาพยายามจะเซตระบบของเขาขึ้นมาทุกอย่างว่ายกตัวอย่างเช่นว่า ทีม A เนี่ยที่ไปรับโปรเจกต์จากที่นี่มาเนี่ย จะให้ถอดบทเรียนตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าตอนจะขอเงินทำยังไง จะต้องมีใครใส่อยู่ในทีมบ้าง แล้วพวกนี้มาถูกกลับไปอยู่ในระบบ แล้วต่อไปถ้ามีทีมอื่นที่จะต้องมาบิดงาน ในลักษณะแบบนี้ก็จะดึงข้อมูลพวกนี้กลับมาใช้ ซึ่งเขามองว่าต้องทำให้เร็วที่สุด แล้วทำให้คนเขาเรียนรู้เร็วที่สุด ถามว่าเริ่มช้าไหมก็เรียนพี่ใหญ่ว่าเริ่มช้าครับ ถามว่าทำยังไงก็กำลังคิดกันอยู่ แล้วคงต้องการ feedback จากพวกเราว่า เอ๊ะอย่างนี้ไม่ work หรอกกับคนบางมดเนี่ยทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรดีกว่านะครับ อันหนึ่งที่เคยเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วคือว่าเราเจอปัญหาเรื่องนึงคือเรื่องของการสื่อสาร ของมอนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเป็นอย่างมาก ที่จะให้คนทั้งมอรู้รับรู้ร่วมกัน วันนี้ถ้าพี่ๆหรืออาจารย์ท่านไหนขับรถมาคงได้รับ ใบ A4 อาจารย์กฤษส่งยิ้มให้แต่เช้าเนี่ยนะครับ อันหนึ่งซึ่งก็เคยเรียนไปแล้วว่า เนี่ยเรามี research มาว่าคนในมออยากรับ ข่าวสารทางไหนอยากรับจากป้อมยามนะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยมอเราก็ต้องทำหน้าที่เป็น PR แจกกระดาษทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วจากงาน KM ที่ผ่านๆมาคือ ก็คงเห็นนะครับว่าเราพยายามโฆษณาทุกทางหรือ PR ทุกทาง คือสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างการรับรู้ไปก่อน ตอนนี้ยากครับพี่ใหญ่ แต่ก็คงเคลื่อนภูเขาครับพี่ใหญ่งานนี้ เคลื่อนภูเขาครับ ครับอาจารย์ เดี๋ยวนะครับ ได้ครับ คืออาจารย์ซางถามว่ามหาลัยทำถึงขั้นไหนนะครับ ตัวนี้ผมค้างแขวนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครนึกอะไรออกเดี๋ยวมาเติมต่อกันได้นะครับ ผมขออนุญาตเล่าต่อว่ารีวิวที่อื่นมาตั้งเยอะแล้วมจธ.ทำอะไรอยู่ นะครับขอทำอะไรอยู่นะครับ รูปนี้สวยใช่ไหมครับ
อาจารย์โจ
ครับพี่ใหญ่ครับ
พี่ว่าปัญหาหนึ่งที่เราทำอะไรช้าหรือทำแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องกันเลยเงี้ยถึงแม้ว่าจะประชาสัมพันธ์อ่อนก็ตามหรือพยายามทำแล้วคนของเราต่างหากที่ไม่ค่อยใส่ใจ กับสิ่งที่หน่วยงานหรือมหาลัยกำลังจะหยิบยื่นให้อย่างนั้นนะเป็นเพราะเราอาจจะงานยุ่งหรือเราไม่ใส่ใจคือมันไม่ใช่ธุระมันอะไรคือเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอะไรที่มันอยู่ในใจในนิสัยหรืออะไรสักอย่างนิสัยของคนบางมดว่า
ครับ ครับ
ไม่ค่อยสนใจกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่า
ด้วยครับพี่ใหญ่ แล้วก็เรื่องเวลาก็มีส่วนที่พี่ใหญ่บอกนะครับ คือก็ต้องเรียนว่าถ้าเอามองภาพไปอนาคตเนี่ยเราก็คุยกันพอสมควรว่าเอาละถ้างานมันยุ่งมากนัก ลองทำยังไงหาวิธีทำไงให้เขามีเวลาว่างมากขึ้นไหมที่จะมารับของใหม่ๆหรือคิดของใหม่ๆยกตัวอย่างเช่น รูทีนทั้งหลายเนี่ยให้ระบบมันจัดการให้ไหมคนทำงานจะได้มีเวลาคิดในเชิง strategic working เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็คงต้องคุยกันแล้วก็จริงๆก็อยากได้ไอเดียจากพี่ใหญ่หลายส่วนหรือพวกเราช่วยกันแชร์ได้ครับ
อาจารย์ว่าที่บอกว่าให้งานง่ายๆมันเข้าอยู่ในระบบมันเป็นเอาไอทีเข้ามาช่วยเนี่ยจริงๆเราก็คุยกันตั้งนานตั้งแต่เรามี flagship ทุกครั้งที่ไปในสายสนับสนุนตอนนี้มันทำมาประมาณ10
ไม่เกิดใช่ไหมครับพี่ใหญ่
ครั้งถ้าพี่จำไม่ผิดแล้วพี่ก็จะไปทุกครั้งเลยพอมีการนำเสนองาน อาจารย์ประเสริฐอาจารย์พิชัยคืออาจารย์ปรมาจารย์ทางไอทีทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาพูดยาวเลยนะทั้งที่มันคือปัญหาบางอันที่มันควรจะทำแล้วอาจารย์มองเห็นแล้วอาจารย์ก็อธิบายว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เกิดนะทั้งที่เราคุยว่าเราคือปรมาจารย์เราทำได้ไอทีเป็นเรื่องธรรมดานู่นนี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มหรือวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้อง คือมันควรจะ shortcut หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันได้ง่ายขึ้นแล้วมาอธิบายให้คนที่เกี่ยวข้องเข้าใจแล้วเข้าไปใช้ได้ง่ายเนี่ยเขาก็ยังไม่คิดเลยเหรอพี่ก็เอ้ยแล้วเขาทำอะไรกันอยู่วะ
อืม ครับ โอเคครับ